พี่น้อง ผมสิพาไปเบิ่งเห็ด โอ้ยมันพ้อดงเห็ดคักพี่น้องเอ้ยบาดนี้ว่าเกิดคักเกิดเนี่ยเต็มตออาญะเบิ่งเปียนี่แต่ดอกใหญ่ๆเห็ดอีหยังวะนี่แหมเห็ดดอกแหล่เห็ดดอกไล่พู้นล่ะว่านล่ะ พู้นล่ะปาดเบิ่งดูดูเต็มตออาญะเลยเนาะโอ้นี่ตัวหนึ่งนี่พู้นล่ะโอ้ <laughs> เต็มตออาญะพี่น้องมีฮอดตัวนี่พู้นล่ะพู้นล่ะมีฮอดยีราฟโอ้ยมีฮอดยีราฟเนาะป่าจั่งใดมาอุดมสมบูรณ์คักแท้โอ้ยปาดเห็ดสะออนเห็ดพี่น้องพู้นล่ะเห็ดแหมพู้นล่ะนี่แต่ดอกใหญ่ๆเป็นตาหน่ายเนาะพู้นล่ะครับ